สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะมื้อนี้มีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ จะมาคลุมเสริมดินพ่อแม่นเอิญคลุมเนาะเอิญว่าเสริมดินให้กับรากต้นทุเรียนนะคะ โคนต้นทุเรียน มื้อนี้เสริมโคนให้เขาเฮาใส่วิธีแบบใดในการเสริมโคนลักษณะแบบใดจึงต้องเสริมโคน เนี่ยเบิ่งเด้อค่ะว่ารากของต้นทุเรียนของเฮามันโผล่โผล่ดินขึ้นมานะคะ โผล่ดินขึ้นมาแต่ก็บ่ได้เฮ็ดให้ ต้นของเฮาเสื่อมโทรมอีหยังนะคะ ยังดูดีสวยงามอยู่นะคะตามที่เฮาเห็นนะคะ ทุเรียนของเฮาครบ สองปีแล้วเด้อค่ะสองปีแล้วเพราะว่าเดือนตุลาคมผ่านไปแล้วนะคะสองปีกับอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ นี่ค่ะ โคนของเฮา โผล่ค่ะรากโผล่ออกมาเฮาก็เลยจะหาดินมาเสริมนะคะหาดินมาเสริมวิธีหาดินเสริมก็บ่ได้ยากบ่ได้เข็นอีหยังนะคะเฮาจะใส่ก็คือ สังเกตเบิ่งว่า บริเวณรอบๆของเฮาจะมีก้อน ไส้เดือนนะคะก้อนไส้เดือนไทยอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าก้อนขี้ไก่เดือนนะคะ เฮาก็เลยจะเอามา เนื่องด้วยว่าสวนของเฮาบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนไอ้พวกไส้เดือนพวกหยังเยอะแยะนะคะอยู่บริเวณรอบๆของเฮานะคะเฮาก็เลยจะกวาดเอา ก้อนไอ้ของไส้เดือนที่มัน ขุดดินขึ้นมานี่แหละค่ะ เราจะเอามาเสริมโคนนะคะเอามาเสริมโคนมีประโยชน์ด้วยค่ะเพราะว่ามันมีขี้นะ ขี้ของไส้เดือนเห็นแล้วค่ะ นี่แหละตัวนี้แหละเราจะเอามาเสริมโคนนะคะ บริเวณรอบๆของเฮานะคะกวาดเข้ามานะคะ นอกจากเราจะใส่พวกเศษพืชเศษหยังลงไปนะคะ เราบ่ต้องไปกวาดออกนะคะเสริมเข้าไปเลยนะคะบ่ต้องกวาดออกให้ยากนะคะเพราะว่าพวกเศษใบไม้เศษ วัชพืชอีหยังพวกนี้ เป็นสิ่งแอบ ที่เฮ็ดให้รากของทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีนะคะเฮาบ่ได้เสริมหลายเด้อค่ะแค่เฮ็ดให้มันเป็น อ่าเอาเอาแค่ปก ปกรากของมันไว้เพื่อบ่ให้แดดเผานะคะ ถ้าเฮาบ่บ่ บ่เอาดินมา มากลบนะคะมันก็จะแดดเผารากของทุเรียนแห้งไปนะคะ เฮาก็เลยต้องใส่แบบเอาดินมาเสริมโคนนะคะเสริมโคนเข้าไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เรียบร้อยละค่ะ เดี๋ยวเราสิเอาเข้าไปให้เบิ่งใกล้ๆนะคะ ว่าการเสริมโคนของเฮามีลักษณะเป็นแบบใด เห็นบ่ค่ะ ว่าเฮาใส่ก้อนใส่เดือนนะคะ ก้อนใส่เดือนที่เป็นมันผลขึ้นมานี่แหละค่ะ เอาขึ้นมาคลุมบางๆนะคะ เพราะว่ารากของทุเรียนเขาก็จะออกหากินคือกันนะคะ ที่เฮาคลุมไว้ก็เพื่อว่าบ่ให้รากของเขาถูกแดดเผานะคะ นี่คือวิธีของสวนมีกินมีใส่ของเฮาเฮ็ดนะคะ ให้ต้นทุเรียนของเฮาได้ ค่อยๆเจริญเติบโตไปนะคะ ให้เขาได้แข็งแรงนะคะ บ่ได้ไปเร่งรัดอีหยังของเขาเพียงแต่ว่าจัดสิ่งแวดล้อม รอบๆบริเวณให้เขาให้เหมาะสมนะคะ สำหรับคลิปการเสริมโคนหรือการคลุมราก คลุมรากต้นทุเรียนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้ ให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆ มีกินมีใส่บ่อึดบ่อยากตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ